ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่ผู้สู่คนครับผมก็ขอ สวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการ
ตอนนี้ทุกศูนย์ กำลังใจที่เธอไม่รู้
ทอผ้าไหมครับพี่น้อง ทอผ้าไหมเนาะ
นะครับ
เป็นการแข่งขันทอผ้าไหมครับพี่น้อง
กำลังใจที่เธอไม่รู้
เราก็มาเบิ่งในกันเนาะ
หัวหน้าชุดศูนย์ประสานงาน
กับบ่าวเชียงคานว่า ลูกหลานของเราทอผ้าไหมเฮ็ดแบบใดครับพี่น้องเราก็มาเบิ่งในกันครับ
เขตพื้นที่กรมทหารราบที่ 16นายทหาร และ
เป็นกลุ่มเยาวชนเนาะ
ชุดประสานงานกองการทั้ง 5 ศูนย์
กลุ่มนักเรียนครับพี่น้องเราก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆครับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าวิธีการทอผ้าไหมเป็นเฮ็ดแบบใดแน่ครับพี่น้องเราก็มาเบิ่งด้วยกันครับ เป็นวิธีการทอผ้าไหมแบบโบราณโบราณเนาะพี่น้อง แบบปู่ย่าตายายเฮ็ดมาตั้งแต่เก่าแต่แก่ครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพื่ออนุรักษ์ไว้ครับพี่น้อง ว่าวิธีการทอผ้าไหมเราเฮ็ดแบบใดของปู่ย่าตายายแต่ก่อน แต่แก่เนาะพี่น้องที่เพิ่นเคยเฮ็ดให้เฮาเบิ่งเฮ็ดให้เฮาใส่ครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานเรื่อยๆครับพี่น้องว่าวิธีการทอผ้าไหมเป็นเฮ็ดแบบใดครับพี่น้อง
ทั้งชุดหมี่และสาวไหม เสร็จสิ้น และดูผลงาน ตอนนี้จะคะแนนเยอะหน่อยก็คือที่ผลงาน
นี่ผมเองบ่าวเชียงคานก็ได้ มาเบิ่งวิธีการทอผ้าไหม
เสร็จแล้วกระบวนการหลัง
ก็เลยเฮ็ดคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันครับพี่น้อง
ห้ามเข้าไปใกล้เพราะกระสวย
เอาเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดแน่เนาะ
ถ้าถูกหัว แล้วจะไม่ได้ลูกได้ผัว
มื้อนี้เบิ่งนำกันกับบ่าวเชียงคานครับผม
ไม่ได้ลูกได้เมีย
เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานหน่อยเด้อครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม
2 นาทีเหลือ
พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปอีกเนาะ
1 นาที นับ 1 ถึง 5
ครับผม
1พร้อมนะครับ 2 3 4ไป เริ่มทำการแข่งขัน1 ชั่วโมง พี่เลี้ยงลงจากสังเวียนได้เลยนะครับ
มีเวลา1 ชั่วโมงนะครับ รีบนะมีเวลา1 ชั่วโมง
จะไปใกล้เด้อ ตอนนี้กำลังสมาธิ กับสวยอย่าให้ถึงหัวเด้อผู้ใดว่าถ้าได้แต่งงาน มีเขตปริมณฑลอยู่นะครับ มีเขตปริ ตอนนี้ทุกศูนย์ กำลังใจที่เธอไม่รู้ นะครับ กำลังใจที่เธอไม่รู้หัวหน้าชุดศูนย์ประสานงาน เขตพื้นที่กรมทหารราบที่ 16 นายทหาร และ ชุดประสานงานโครงการทั้ง 5 ศูนย์ ในพันปีหลวง และนำองค์ความรู้ไปสู่ นักเรียนในสถานศึกษา
อย่าเฮ็ดแห้งหลายเด้อเบิดแห้งเด้อ
กองเชียร์ทุกศูนย์นะครับ ทั้ง5ศูนย์ ห้วยทับทันเดิน ภูสิงห์เดินหน้า ท่อลูกเรือ เสีย เดิน และมวยจากยโส นะครับบั้งไฟแสนพญาคันคากคางคก คำน้ำสร้าง ราคาก็จะสมน้ำสมเนื้อ เพราะตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม นะครับเก็บหม่อน ตัวหม่อน ตัวไหมสุก เข้าไปที่จอแล้วก็ดึง รังไหม พอเสร็จแล้วนะครับมัดหมี่ก็เสร็จแล้ว มัดหมี่แล้วไปย้อม หมี่แล้วก็ไปทอ1 ชั่วโมง